สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายในคลิปที่สองนะครับงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับก็มีคำเตือนนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ ในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ตัววิ่งรูดนี้หลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยนะครับเมื่อวานนี้ตัววิ่งรูดนี้หลุดนะครับ ผมให้รูดที่เก้าเนาะหลุดไปนะครับเก้าไม่มาเลยเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนนะครับ เจ็ดนะครับในนอยแรกนะครับ สองหนึ่งศูนย์กับเจ็ดห้านะครับผมก็มาเข้าในเจ็ดห้าตรงๆนะครับแต่ว่าผมไม่เน้นให้นะครับในรอยแรกเด่นเจ็ดมานะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับสองสองแปดกับศูนย์สามนะครับผม อืมนะครับให้ไปเจ็ดแปดออกสองแปดนะครับผมในรอบพิเศษนี้ หลุดไปนะครับพี่ๆ ส่วนรอบปกตินะครับตัวรองนะครับห้าแปดสี่กับศูนย์เจ็ดเนาะก็มาเข้าในตัวเจ็ดศูนย์นะครับในตัวกลับอีกแล้วนะครับ ส่วนแปดสี่ไม่มีนะครับให้เน้นไปเก้าสี่ออกแปดสี่นะครับพี่ๆ อืมนะครับผม สำหรับรอบ วี ไอ พี นะครับห้าสองห้ากับสี่ห้านะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับผมสรุปแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็จับคู่เข้าในรอบปกตินะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดในรอบ ไอเฉพาะกิจนะครับพี่ๆก็ ถ้าใครหยิบยื่นนะครับในตัวเลขรอบเฉพาะไอรอบปกตินะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสลับเด่นเจ็ด เจ็ด ห้าเนาะก็หลังๆมารู้สึกว่าจะออกตัวเดิมนะครับแนวทางนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับเราไปรับชมกันต่อนะครับผม ในโค้งสุดท้ายวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นเนาะ ขอให้ปังๆนะครับ สำหรับนะครับผม ตัวเด่นนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับผมให้เด่นไปที่นะครับ ให้เด่นไปที่ แปดนะครับผมแล้วก็สี่นะครับพี่ๆยังชอบ แปดกับสี่อยู่นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่เลข แปดนะครับพี่ๆ ให้ไปที่เลขแปดนะครับเน้นไปในรอบ รอบพิเศษนะครับรอง วี ไอ พี นะครับผม เน้นรอบพิเศษรอง วี ไอ พี นะครับถ้าใครไม่ชอบก็เอาไปเป็นแนวทางตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็ปกติได้นะครับเด่นแปดเด่นสี่รุ่นที่แปดนะครับ เด่นสี่ก็จะมีนะครับพี่ๆ สี่หนึ่งนะครับผม สี่สองนะครับ สี่เจ็ด สี่แปดนะครับผม ส่วนเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดนะครับจับคู่ก็จะมี แปดศูนย์นะครับ แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็แปดเจ็ดนะครับพี่ๆนะครับก็อย่างเด่นละสี่คู่เนาะนะครับ ส่วนนะครับตัวเด่น ที่ผมจะเน้นให้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็นี่คืออีกก็มาตัวเด่นวิ่งรูดนะครับรูดที่หนึ่งเนาะนะครับเน้นไปหนึ่งหกออกหนึ่งห้านะครับพี่ๆ สำหรับนะครับตัวเด่นวันนี้นะครับพี่ๆผมให้ไปที่ สี่สองนะครับ สี่เจ็ด แปดสาม แล้วก็แปดศูนย์นะครับผม ส่วน ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขแปดนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่เลขแปดนะครับก็จะเป็นนะครับก็จะเป็นนะครับ แปดสี่สองนะครับ แปด แปด สามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอให้มาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะและขอมาให้ตัวเน้นๆนะครับผมขอให้แตกสามตัวนะครับขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ